นี่ก็แบตอึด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 ใช่ครับ หูฟังตัวเนี้ยคือแบตอึดมาก ชาร์จครั้งหนึ่งสามารถใช้งานต่อเนื่องได้เกิน 40 ชั่วโมงเลยครับ นี่คือหูฟังติดหมวกกันน็อกรุ่น YC เป็นหูฟังที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ครับเพราะมีพี่ๆไรเดอร์หลายท่านเนี่ยใช้งานตัวนี้อยู่ครับ บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเสียงดีและแบตอึดมากครับ แถมราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับผมแค่ 200 กว่าบาทเท่านั้น วิธีการติดหมวกกันน็อกก็ไม่ยากเลยครับ ในกล่องของเขาก็จะมีตัวเครื่องนะครับตีนตุ๊กแก ชุดหูฟังและไมโครโฟน จากนั้นนำตัวเครื่องไปติดบริเวณฝั่งซ้ายของตัวหมวกกันน็อกครับ ตัวหูฟังก็ติดเข้ากับตัวร่องหูของตัวหมวกได้เลย ในส่วนของตัวไมค์แนะนำให้ติดฝั่งซ้ายใกล้ๆปากหน่อยนะครับ จากนั้นก็เก็บสายไฟเข้ากับร่องหมวกให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้ตัวหูฟังของเราก็พร้อมใช้งานในการเดินทางแล้วครับ และเสียงของเขาจะดีขนาดไหน เพื่อนๆลองฟังกันดู
ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัด ที่เธอพูดอาจจะดูไม่ดีนัก
តែលូនទៅចូលឆ្នាំថ្មីបោះសម្អាតចោលឲ្យអស់មិនខ្វះទេស្រី
แล้วรุ่นเนี้ยยังกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับ สามารถใส่ลุยฝนหนักๆได้ เอาเป็นว่าใครที่เป็นสายเดินทาง หรือว่าใช้งานมอเตอร์ไซค์บ่อยๆ อยากได้หูฟังแบตอึดคุยโทรศัพท์ได้และเสียงดีฟังเพลงเพลินๆ ในงบแค่ 200 กว่าบาท สามารถเข้าไปดูรีวิวในตะกร้าเหลืองก่อนได้เลยครับ ของเขาดีจริง เดี๋ยวแปะพิกัดให้ตะกร้าเหลืองมุมซ้ายมือนะครับ